เกาะช้างเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองรองจากเกาะภูเก็ต มีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในอ่าวไทย จังหวัดตราด ห่างจากแหลมงอบประมาณ แปด กิโลเมตร ทางทิศเหนือสามารถเชื่อมต่อกับอำเภอแหลมงอบ ทิศใต้สามารถเชื่อมต่อกับกิ่งอำเภอเกาะกูด ทิศตะวันออกสามารถเชื่อมต่อกับอำเภอเมือง และทิศตะวันตกมีอาณาเขตติดกับอ่าวไทย มีความยาวจากทิศเหนือลงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มีความกว้างประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร มีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินสลับซับซ้อน ยอดเขาที่สูงที่สุดมีความสูง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง และมีที่ราบตามชายฝั่งทะเล อยู่ในบริเวณหมู่บ้านสลักเพชร หมู่บ้านสลักคอก หมู่บ้านคลองสน และอ่าวคลองพร้าว ปัจจุบันเกาะช้างมีประชาชนที่ขึ้นทะเบียนอาศัยอยู่รวมทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน แบ่งเป็น เก้า หมู่บ้านใน สอง ตำบล คือ ตำบลเกาะช้าง และตำบลเกาะช้างใต้ โดยประชากรบนเกาะช้างโดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยว หรือธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว รองลงมาคือการค้าขาย ทำไร่ ทำสวนผลไม้ และแปรรูปอาหารทะเล เกาะช้างเป็นเกาะที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ทั้งชายหาด น้ำตก แม่น้ำลำธาร คลองสายสั้นๆ ที่น้ำทะเลเข้าถึง และต้นคลองเป็นห้วยน้ำจืด ไหลมาจากน้ำตก และป่าชายเลน ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละปี โดยจากข้อมูลสถิติของโครงการวางและจัดทำผังเมืองรวมจังหวัดตราดพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของเกาะช้างจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต โดยคาดว่ามีจำนวนสูงขึ้นจาก หนึ่งจุดแปด ล้านคนต่อปี เป็นกว่า สามจุดสอง ล้านคนต่อปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ สำหรับการเดินทางมาเกาะช้างในปัจจุบัน สามารถเดินทางมาได้ผ่านท่าเทียบเรือเอกชนที่เปิดให้บริการจำนวนสองแห่ง คือ ท่าเรืออ่าวธรรมชาติ และท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์ ซึ่งปัจจุบันท่าเรือทั้งสองแห่งใช้เรือบรรทุกรถยนต์และผู้โดยสาร หรือเรือโรแพ็กซ์ขนาด สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ ตันกรอสให้บริการ โดยมีความสามารถในการรองรับปริมาณรถยนต์ได้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ คันต่อเที่ยว และรองรับปริมาณผู้โดยสารได้กว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คน โดยให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา อย่างไรก็ตาม ในช่วงวันหยุดสำคัญ หรือเทศกาลซึ่งมีความต้องการเดินทางท่องเที่ยวสูง ทำให้มักจะเกิดปัญหาการจราจรติดขัด ปัญหาความล่าช้าในการรอขึ้นลงเรือเป็นระยะเวลานาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาะช้าง จากการที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละปี แต่เนื่องด้วยเกาะช้างประสบปัญหาด้านการเชื่อมต่อและการเชื่อมโยงการเดินทางกับแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกาะช้างยังขาดแคลนสะพานท่าเรือ โดยเฉพาะท่าเรือสาธารณะที่ได้มาตรฐานสากล ซึ่งท่าเทียบเรือสาธารณะที่มีอยู่เดิมนั้น มีสภาพชำรุดทรุดโทรม มีสภาพไม่ปลอดภัยต่อการใช้งาน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรับปรุงโดยด่วน เพื่อลดผลกระทบที่อาจทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของเกาะช้าง รัฐบาลได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก และมีภารกิจโดยตรงเกี่ยวกับงานด้านการผังเมือง การออกแบบ การควบคุมการก่อสร้างอาคาร และโครงสร้างพื้นฐาน การสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านการพัฒนาเมือง พื้นที่ และชนบท รวมทั้งการกำหนดคุณภาพและมาตรฐานการก่อสร้าง ด้านสถาปัตยกรรม วิศวกรรม และการผังเมือง เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี เกิดมาตรฐาน ความปลอดภัยแห่งสาธารณชน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และสิ่งปลูกสร้าง ตามระบบการผังเมืองที่ดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ การศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาท่าเรือสาธารณะ บริเวณท่าเทียบเรือบ้านด่านใหม่เพื่อการท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด เพื่อแก้ไขปัญหาการเชื่อมโยงการเดินทาง ปัญหาการขาดท่าเทียบเรือสาธารณะที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในการเดินทางข้ามฟากในช่วงวันหยุดและเทศกาลสำคัญ สำหรับการศึกษาในโครงการนี้ประกอบด้วยงานสามส่วน คือ หนึ่ง งานออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาท่าเรือสาธารณะ บริเวณท่าเทียบเรือบ้านด่านใหม่ สอง งานสนับสนุนการพัฒนาเมืองตามผังเมืองเฉพาะ ในการจัดเตรียมและแก้ไขปัญหาระบบโครงสร้างพื้นฐานและองค์ประกอบอื่นๆ ที่จำเป็นอย่างเป็นระบบ สาม การศึกษาและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ โครงการพัฒนาท่าเรือ ซึ่งในการศึกษาครั้งนี้ได้มีการลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มดำเนินการโครงการ โดยได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่ง แนะนำโครงการเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมอำเภอเกาะช้าง โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน รูปแบบท่าเรือ สาม รูปแบบ หนึ่ง ออกแบบตามแนวทางเทียบเรือเดิม มีความยาวท่าเรือทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ เมตร มีความกว้างเท่ากับท่าเรือเดิม โดยมีลักษณะเป็นรูปตัว L และมีองค์ประกอบอื่นๆ ได้แก่ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ลานจอดรถ อาคารขายบัตรโดยสาร ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และจุดพักคอย สอง ออกแบบขนานทางทิศตะวันออกตามแนวท่าเรือเดิม มีความยาวท่าเรือทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ เมตร มีความกว้างของท่าเรือ สิบ เมตร โดยมีลักษณะเป็นรูปตัว L และมีองค์ประกอบอื่นๆ ได้แก่ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ลานจอดรถ อาคารขายบัตรโดยสาร ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยว ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และจุดพักคอย สาม ออกแบบขนานทางทิศตะวันออก และเชื่อมต่อกับแนวท่าเรือเดิม โดยมีความยาวท่าที่ใช้เทียบเรือระยะ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร มีความกว้างของท่าเรือ สิบ เมตร โดยมีลักษณะเป็นรูปตัว L และมีองค์ประกอบอื่นๆ ได้แก่ ลานจอดรถ อาคารขายบัตรโดยสาร และปรับปรุงท่าเทียบเรือเดิม ให้เป็นจุดแลนด์มาร์คชมวิวและถ่ายภาพ แนวคิดทางด้านสถาปัตยกรรม หนึ่ง แนวคิดจากเรื่องเล่าตำนานของเกาะช้าง โดยลักษณะหลังคาได้รับแรงบันดาลใจจากท่านั่งของช้าง โดยเฉพาะส่วนของงาช้าง และสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น ทางเข้าโครงการจากถนนด้านหน้า มีแนวคิดขยายถนนจากเดิมเป็น หก เมตร มีหลังคาคลุมตลอดแนวทางเดินระยะจากอาคารผู้โดยสารถึงปลายสะพานท่าเทียบเรือ สอง แนวคิดการออกแบบโครงสร้างจากลักษณะของงอบน้ำเชี่ยว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัด ส่วนแนวคิดในการออกแบบสะพานคนเดิน ได้รับแรงบันดาลใจจากความงามของทัศนียภาพ จากมุมสูงของเกาะ และความรื่นรมย์จากต้นไม้นานาพันธุ์ สาม แนวคิดในการออกแบบโครงสร้างจากสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น และอาณานิคมตะวันตก โครงสร้างอาคารเปิดเชื่อมธรรมชาติแวดล้อมภายนอกเข้ามา ทำให้เกิดการเข้าใกล้กัน ทำให้คนได้สัมผัสกับความเย็นสบายของสายลม ได้เห็นสีที่เปลี่ยนไปของธรรมชาติ และได้กลิ่นของธรรมชาติจากภายนอก เช่น กลิ่นของดอกไม้ น้ำทะเลและไอแดด ได้แงนมองดูปุยเมฆที่เคลื่อนที่ และการได้สัมผัสกับแสงและเงาที่พาดผ่าน แนวคิดด้านโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ มีการวางระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็น ได้แก่ ประปา ไฟฟ้า การจัดการน้ำเสีย การจัดการขยะมูลฝอย ระบบระบายน้ำ สะพาน เขื่อนป้องกันตลิ่ง ถนน และเส้นทางคมนาคม สำหรับการประชาสัมพันธ์และประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ เป็นการประชุมครั้งที่สอง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเสนอข้อมูลทางเลือกที่เหมาะสม ชี้แจงรายละเอียดทางเลือก ผลดี ผลเสีย รวมถึงมาตรการป้องกันแก้ไข และลดผลกระทบทุกทางเลือกของโครงการ รับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และพิจารณากำหนดทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมมั่นใจว่าการศึกษาจะครอบคลุมในทุกประเด็นที่เป็นข้อวิตกกังวลของผู้มีส่วนได้เสียในทุกภาคส่วน ทั้งหมดนี้เพื่อให้เกาะช้างมีท่าเทียบเรือที่มีคุณภาพและมาตรฐาน สามารถรองรับกับความต้องการและการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของเกาะช้าง เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประชาชนชาวเกาะช้างอย่างยั่งยืนสืบไป